อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูกันครับ กับเจ้า ของเล่นนี่นะครับ เป็นเจ้าเด็กกัดขวดนม ไดโนเสาร์สีแดง ไดโนเสาร์ติดปีก โอ้อันนี้วิ่งช้าๆไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส โอ้ วัว elephant ช้างนี่นี่ อีกตัวหนึ่งเป็นเจ้าไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ ยกล้อโชว์หน่อย โอเคแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย